คดีคุณชูวงศ์นี่มีประเด็นไหนบ้างครับที่เรายังต้องรอการ
สั่งให้ไปเพิ่มเติมให้ชัดเจนนะ ก็เกือบชัดเจนเกือบจะชัดเจนทุกส่วนแต่ให้ไปเพิ่มเติม อาทิตย์ต้นเดือนนะจะสรุป
อันนี้เป็นลักษณะคล้ายๆกับการชันสูตร ใช่ไหมครับก็รายละเอียดของการชันสูตร
ก็เกี่ยวเรื่องว่าแกเสียชีวิตเพราะอะไรครับ
ปกติแล้วข้อมูลเนี่ยจะสามารถชี้ชัดได้เลยใช่ไหมครับว่าจากอุบัติเหตุหรือว่า
ใช่ถ้าตามที่เราสั่งการไปมันก็จะตอบได้ทุกคำถาม แต่มันยังไม่ 100% มาครับ
ครับในกรณีว่าถ้าเกิดเพราะว่าเป็นการตายผิดธรรมชาติที่ไม่ใช่อุบัติเหตุเนี่ย สำนวนจะดำเนินการต่อไปยังไงครับ
ก็ฆาตกรรมนะฮะถ้าเกิดมันเป็นอย่างนั้นนะ แต่ตอนนี้มันยังไม่มีหลักฐานถึงขนาดนั้น
แรงจูงใจนี่ถือว่าเป็นประเด็นหนึ่งไหมครับที่เราจะต้องหา ให้ได้ว่าถ้าเกิด
แรงจูงใจก็เป็นหลักฐานหนึ่งในการบรรยายฟ้อง
ผมออกให้เลย
นะเป็นเพียงหลักฐานเดียวในการบรรยายฟ้อง เท่านั้นเอง
กันสองส่วนไหมครับในส่วนของการตายแล้วก็การ
มันต้องแยกกันโดยอัตโนมัติอยู่แล้วฮะต่างกรรมต่างวาระอยู่แล้ว
ธุรกรรม
นะเพราะเขาโอนหุ้นมาก่อนตาย
ครับ
ใช่ไหมฮะมันมาตายทีหลังมันก็คนละกรรม
หมายถึงว่าถ้าเกิดเราพิสูจน์การตายได้เราก็ต้องไปตรวจสอบเรื่องการโอนอีกต่อหนึ่ง
ไม่เกี่ยวครับก็ตอนนี้เขาไปร้องกองปราบนี่ฮะกองปราบก็ดำเนินการอยู่แล้วเรื่องการโอนหุ้น นะครับ ไอ้นครบาลก็ทำเรื่องตายไป ครับ ไม่มีปัญหานะเราฟ้องเรื่อง ขับรถประมาทไปแล้วเนี่ยต่อมาภายหลังมันเป็นเรื่องฆาตกรรม มันก็ไม่ใช่ฟ้องซ้ำนะฮะก็ดำเนินคดีฐานใหม่ได้ นะไม่ใช่ปัญหาอะไรเลย
คือถือเป็นข้อเท็จจริงใหม่ใช่ไหมฮะ
นะครับ ใช่ครับก็มันก็ฟ้องใหม่ได้มันข้อหาใหม่ฮะ นะฮะ
คาดว่าจะสรุปสำนวนได้ตอน
ผมให้เวลาเจ้าที่ทางเทคนิคไว้ถึงต้นเดือนนะ ครับ ครับต้นเดือนหน้าเนี่ยครับอีกไม่กี่วันนะครับ
แล้วในส่วนของคดีคุณสมยศนะครับที่ตอนนี้มีความคืบหน้า
นะมันยังไม่ตรง ครับ
สำหรับมือปืนนะครับตอนนี้มีการ
เขาก็ล็อกตัวไว้ให้ประกบตัวไว้อยู่บุคคลต้องสงสัยอย่าบอกว่าเป็นมือปืนเลย
มีคนต้องสงสัย
มีฮะมี ก็เรียนแล้วหนึ่งคดีคุณสมยศเราสืบเป็นสองทาง คือหนึ่งจากที่เกิดเหตุออกไปหาตัวคนร้าย สองก็สืบจาก กลุ่มคนร้ายข่าวจากกลุ่มคนร้ายด้านนอก เข้ามาหาที่เกิดเหตุก็สองทางปฏิบัติอยู่แล้ว เพิ่มเติมไหมครับ
ในส่วนของการเตรียมโครงการ
ไปเพราะมันต้องสัมภาษณ์ต่อรองเราอันเดอร์ต่อรอง ครับเดี๋ยวจะไปข้ามหน้าข้ามตา ครับ ก็เรียบร้อยดีถ้าเราจัดกำลังไปประมาณสัก อคฝ1 กองร้อยนะฮะจราจรอีกประมาณ100 กว่าคน ที่เราจัดไปวันนี้มีเฉพาะนครบาลล้วนๆนะที่ออกไปดู
เบื้องต้นนี้เรามีการจัดเตรียมที่จอดรถไว้ให้ประชาชนไหมครับที่จะอาจจะมาร่วมสังเกตการณ์แล้วก็
อันนี้ต้อง ไปถามคณะกรรมการครับ